สัปดาห์หน้าเราจะต้องโหวตคนที่มาขายขนมที่สหกรณ์ใหม่แล้วนะ ยังไงเพชรก็ต้องรับช่วงต่ออยู่แล้วล่ะครูเชื่อว่าเพชรต้องชนะโหวตตามเคย
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยมันอยู่นั่นว่ะ
ไป
เฮ้ยเราไปนี่คุยกับแพทย์เป็นการส่วนตัว
เฮ้ยไป
ไป
ไป เร็ว ไป เร็ว ไป คืออะไร
ฉันน่ะรู้ว่ายังไงเธอก็ชนะผลสากลอยู่แล้ว งั้นเอาแบบนี้ไหม ฉันน่ะ จะโหวตเธอเหมือนกัน แต่เธอจะต้องเอาน้ำหวานของฉันไปขายด้วย โอเคไหม
แต่น้ำหวานป้านงรักเขาทำมาขายของเขาเป็นน้ำสมุนไพรด้วย
มีปัญหาอะไรไหม ฉันรู้ว่าเธอกำลังเก็บเงินไปโรงเรียนดังอยู่นี่ ใช่ไหม โอเคไหม
ตอนนี้ก็ครบกำหนด1ปีแล้วนะคะ ที่แพทนำขนมมาขายที่สหกรณ์โรงเรียน ซึ่งขนมก็มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพเนาะแต่ว่าตามกฎแล้วอ่ะเราก็ต้องโหวตใหม่นะคะ มีใครจะเสนอชื่อไหมคะ
แพทค่ะ แพทค่ะ
อ่ะงั้นขอยกมือหน่อยค่ะ สรุปแล้วเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะ แพทก็มาทำหน้าที่ต่ออีก1ปีเนาะ
ขอบคุณทุกคะแนนโหวตค่ะ
ตรงนี้แหละเล็ก
เฮ้ย เป็นอะไรไหม
เจ็บท้อง
แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
จ้า
เป็นอะไร
ปวดท้อง
แม่ครับแม่ครับแม่ครับแม่ปวดท้องครับ
เป็นอะไรลูก เป็นอะไรลูก
ปวดท้องค่ะ
เนาะเราได้ซื้อหวานเย็นในสหกรณ์ไหม หายนะ
มันเป็นยังไงไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
คือผมเอาน้ำหวานไปขายในสหกรณ์ครับ
ลูกเอาน้ำหวานที่ไหนไป
ผมเอาน้ำหวานที่หมดอายุในตะกร้าครับ ผมจะได้กำไรเยอะๆครับ
แล้วรู้ไหม ว่าของที่มันหมดอายุเนี่ยมันกินไม่ได้ แล้วเธอเอาไปขายที่สหกรณ์อย่างนั้นน่ะ คนเขาจะกินได้หรือเปล่า และที่สำคัญนะ เจอกับน้องตัวเองด้วย พรุ่งนี้อะนะ เธอไปบอกครูที่สหกรณ์เลยว่าเอาน้ำหวานที่เหลือทิ้งให้หมดเลย และที่สำคัญต้องไปขอโทษครูเขาด้วย
ครับ
คราวหลังอย่าทำอย่างนี้อีกรู้ไหม
ครับแม่
ขออนุญาตค่ะผอ
เชิญครับครู
เกิดเรื่องแล้วค่ะผอ
อะไรอะ
ขออนุญาตค่ะ หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ น้ำหวานที่หนูเอามาขายที่สหกรณ์หนูรับมาจากแอดไวซ์ค่ะ
ผมเอาน้ำหวานที่หมดอายุแล้วมาขายครับ เพราะผมอยากได้เงินครับ
แล้วหนูก็รับสินบนมาจากแอดไวซ์ด้วยค่ะ
ครูก็ขอบใจแอดไว้แล้วก็แพทที่มายอมสารภาพความจริงนะคะ ท่านผอ.คิดเห็นว่ายังไงคะ
นะครับผอก็ได้รับรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ ในการอยู่ร่วมกันเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนด้วยกันนะครับทำงานด้วยกัน เราพึงคำนึงถึงความซื่อสัตย์ด้วยนะ ความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ต่อตนเอง และซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับลูก หากทุกคนมีความซื่อสัตย์เนี่ย การให้สินบนก็จะไม่เกิดขึ้น ในภายภาคหน้าพวกเธอจะต้องเป็นผู้ใหญ่ เป็นอนาคตของชาติ ผอ.ก็ขอฝากความหวังไว้กับพวกเรานี่แหละ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะทั้งสองคน
ค่ะ
ขอโทษครับ
พวกเธอ เรามาทำกิจกรรมประกวดแต่งคำขวัญให้น้องๆต่อต้านสินบนกันไหม
อืม ก็ดีนะ
โอเคเลย มั่วเลยอ่ะ
เออพูดแล้วก็ แบบหนูอย่าอยู่ท่าเดียว หนูอย่างนี้มั่งแล้วก็ยืนมั่งแล้วก็ยกมือมั่งพูด
กันไหม
อืม ก็ดีนะ
โอเคเลย action นั่งเนี่ย
กัน
action ไหม
อืม ก็ดีนะ
โอเคเลย
โอเค
กันไหม
รออีกรอบหนึ่ง